และนี่คือ สาม เรื่องของความเข้าใจผิดนะครับของการไปซื้อของจากประเทศจีน อย่างแรกเลยนะครับที่คนเข้าใจผิดเยอะมากๆที่สุดเลยก็คือคิดว่าไปซื้อของจากจีนเนี่ยต้องพกเงินไปเยอะๆมีทุนเยอะๆถึงจะสามารถซื้อของจากจีนได้บอกเลยนะครับคุณเข้าใจผิด เพราะเวลาที่คุณไปที่จีนคุณไม่จำเป็นต้องติดเงินไปเลยด้วยซ้ำนะครับคุณไปดูสินค้าไปดูตัวอย่าง คุณซื้อมาแค่ตัวเดียวชิ้นเดียวหรือบางคนนะครับที่ไปกับโค้ชบีบางคนไม่ซื้อสินค้าเลยครับไปขอแต่ contact ร้านค้าส่งครับไปขอ WeChat เข้ามาครับที่เมืองจีนเขาใช้ WeChat เนอะเขาไม่ได้ใช้ ไลน์ เหมือนบ้านเราคนจีนขายของผ่าน WeChat ครับเขาจะโพสต์สินค้ารุ่นใหม่ๆลงใน WeChat เขาครับถ้าเราได้ contact มาเราสามารถกลับมาส่องได้ที่เมืองไทยทักแชทไปสั่งเขาเพราะฉะนั้นคุณไปครั้งแรกคุณไม่มีทุนคุณไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะเลยบางคนแค่ได้ contact มาคุณก็ save รูป save วิดีโอจาก WeChat ของเขาเอามายิง ad test ขายใน Facebook เอามาโพสต์ลง TikTok พอมีออเดอร์เข้ารัวๆค่อยทักไปสั่งนี่แหละครับคือการไปจีนโดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนหลายคนเข้าใจผิดเคลียร์สมัยนะความเข้าใจผิดข้อที่สองนะครับคือไปจีนในแต่ละเที่ยวแล้วเนี่ยต้องไปซ้ำหลายๆรอบอันนี้ก็ไม่จริงเลยนะครับคุณไปรอบเดียวพอคุณไปช้อปปิ้งไปเอา contact เขามาครับคุณไปรอบเดียวก็เพียงพอแล้วคุณได้ contact มาถ้าเกิดคุณเจอร้านตรงปกคุณเจอร้านไว้ใจได้คุณเจอร้านที่คุณชอบถูกจริตกับคุณหลังจากนั้นคุณไม่ต้องไปอีกแล้วครับคุณสั่งออนไลน์ผ่าน WeChat เข้าได้เลยโค้ชบีมีบริการขนส่งกลับมาที่เมืองไทยคุณนั่งเฉยๆอยู่บ้านสั่งของอีกห้าวันของก็มาส่งถึงหน้าบ้านคุณแล้วคุณไม่ต้องไปหลายๆรอบเพื่อจะไปสั่งแต่ละรอบแต่ละรอบแบบนี้ไม่ใช่คุณไปรอบเดียวจบความเข้าใจผิดข้อที่สามคือเวลาไปนะเนี่ยคุณไปแบบส่วนตัวโค้ชบีเนี่ยพาคุณไปนะครับแล้วนั่งเครื่องบินลำเดียวกันไปก็จริงครับแต่พอเราไปถึงเนี่ยคุณแยกเดินใครแยกเดินมันแยกครอบครัวใครครอบครัวมันแล้วเอาไกด์ไปเลยหนึ่งคนประกบครอบครัวใครครอบครัวมันคุณไม่ได้ไปเดินปนกับคนอื่นเดินกันไปเป็นขโยงแบบทัวร์ท่องเที่ยวแบบนั้นไม่ใช่คุณสนใจอะไรคุณก็ไปดูตลาดนั้นคนเดียวอย่างเช่นคุณอยากไปดูเสื้อผ้าคุณก็บอกไกด์คุณเลยคุณอยากไปดูเสื้อผ้าแล้วเขาก็จะพาเฉพาะตัวคุณกับครอบครัวเนี่ยไปดูเสื้อผ้าไปดูรองเท้าไปดูกระเป๋าสุดแท้แต่คุณออกแบบดีไซน์ได้เลยชอบมาถามโค้ชบีจะพาไปที่นั่นไหมจะพาไปที่นี่ไหมคุณเลือกได้เองทั้งหมดเพราะมันเป็นไกด์ส่วนตัวของคุณไม่เดินปนกับคนอื่นทำไมต้องแยกเพราะแต่ละคนความสนใจไม่เหมือนกันโค้ชบีพาไปเนี่ยเป็นสิบสิบคนเนี่ยแต่ละคนความสนใจไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับคนนึงสนใจเสื้อผ้าคนนึงสนใจกระเป๋าคนนึงสนใจรองเท้าไม่จำเป็นต้องมาเดินร่วมกันเลยครับเอาไกด์ประกบครอบครัวใครครอบครัวมันเพราะฉะนั้นคุณไม่ได้เดินปนกันอยู่แล้วนะครับจะเคลียร์ความเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังทุนน้อยอยู่ไม่อยากจะไปหลายรอบและอยากจะเดินส่วนตัวสิ่งที่เราชอบคุณเหมาะมากๆที่จะมาจีนกับโค้ชบีเพราะโค้ชบีจัดแบบนั้นให้คุณตรงความต้องการเลยแล้วเดี๋ยวนี้ไปจีนอ่ะมันไม่ต้องขอวีซ่าแล้วมันพาสปอร์ตเล่มเดียวนะครับก็ไปได้เลยมีไกด์ประกบส่วนตัวถ้าสนใจโค้ชบีจะจัดในรอบต่อไปเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะรับจำนวนจำกัดนะครับถ้าอยากไปก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมแล้วที่สำคัญนะไปกับโค้ชบีมีของแถมให้ถึงอีกสามอย่างนะหนึ่งสอนยิง ad Facebook ฟรีๆแบบออนไลน์คุณไม่ต้องมาเสียเงินโรงเรียนกับโค้ชบีแล้ว สอง สอนขายบน TikTok นะครับแบบออนไลน์ แล้วก็อันที่ สาม ที่แถมให้สอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำไปเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้าน TikTok ครับผมแบบเจอตัวจับมือทำสามอย่างเนี้ยมูลค่าของแถมรวมๆกันก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วแต่โค้ชบีไม่เก็บตังค์คุณนะ ถ้าคุณไปทริปจีนกับโค้ชบีแล้วโค้ชบีแถมให้คุณฟรีๆเลย เพราะถือว่าไปทั้งทีคุณต้องได้ธุรกิจกลับไป คุณต้องไปต่อยอดได้ ไม่ใช่ได้ของมาแล้วได้ไอเดียมาแล้วต้องมาเสียเงินลงเรียนกับโค้ชบีรอบที่สองซ้ำที่สองอันนี้ไม่แฟร์โค้ชบีเลยแถมให้คุณเพื่อให้คุณนั้นเนี่ยเอาความรู้ไปใช้ได้จริงๆ ทั้งฝั่งซื้อคือรับสินค้าจากจีนมาขาย แล้วคุณยังต้องขายเป็นด้วยยิงแอดเป็นทำ TikTok เป็นติดตะกร้าเป็นให้คนอื่นมารับสินค้ามาดึงสินค้าคุณไปติดตะกร้าขายรับในหน้า TikTok แบบนี้คุณต้องครบองค์รวมทั้งหมดนะครับนี่แหละครับไปกับโค้ชบีมันดีตรงนี้แหละครับถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม สองแสนแปดหมื่น คน แล้วก็กดส่งข้อความทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์